สายเกมเมอร์คอเกมไม่ควรพลาดดูคลิปนี้ EA ไม่ใช่แค่ธุรกิจ ขายเกม แต่คือธุรกิจเติมเงินที่ทำรายได้ดีต่อเนื่อง สวัสดีเพื่อนเพื่อนนักลงทุนทุกคน เรามาจากบริษัทหลักทรัพย์ SBI Thai Online จำกัดหรือสบายตก คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นอเมริกาหุ้นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Electronic Arts หรือหุ้น EA และสิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรรู้ หุ้นอเมริกาเหล่านี้เพื่อนๆ สามารถซื้อขายหุ้นแบบเศษหุ้น หรือ fractional shares ได้ง่ายๆ Electronic Arts ภาพรวมธุรกิจ EA ยังคงสถานะหนึ่งในผู้พัฒนา และจัดจำหน่ายเกมรายใหญ่ที่สุดของโลก โดยเน้นการสร้างแฟรนไชส์เกมระดับโลกที่มีฐานแฟนคลับหนาแน่น และมีรายได้ที่คาดการณ์ได้แน่นอน จุดเปลี่ยนสำคัญ การรีแบรนด์เกมฟุตบอลจากฟีฟ่ามาเป็น EA Sport เอฟ ซี ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยภาค เอฟ ซี ยี่สิบหก ยังคงทำยอดขาย และจำนวนผู้เล่นได้ในระดับสถิติใหม่ การขยายอาณาจักร EA เริ่มขยายตัวสู่ความบันเทิงรูปแบบอื่น เช่น การประกาศสร้างภาพยนตร์ The Sims ร่วมกับ Amazon เอ็ม จี เอ็ม Studios เพื่อดึงดูดฐานผู้เล่นใหม่ๆ โมเดลธุรกิจและโครงสร้างรายได้ EA ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่านจากการขายเกมครั้งเดียว มาเป็น Live Service เต็มรูปแบบ โครงสร้างรายได้ Live Service รายได้ส่วนใหญ่มาจากการเติมเงินในเกมในโหมด Ultimate Team ของเกมตระกูลกีฬา Apex Legends และการขายคอนเทนต์เสริมใน The Sims สี่ Full Game Sale การจำหน่ายเกมภาคใหม่ ประจำปีและเกมระดับ Triple A กลยุทธ์ เน้นการเพิ่ม Net Booking ผ่านระบบสมาชิก EA Play และการนำเกมลงแพลตฟอร์มคลาวด์อย่าง Amazon Luna อัปเดตข่าวสารที่สำคัญกระแสการถูกซื้อกิจการ มีรายงานข่าวเกี่ยวกับการที่กลุ่มทุน พี เอฟ และ Silver Lake เสนอซื้อกิจการ EA ที่ราคาประมาณ สองร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น เพื่อเพิกถอนออกจากตลาดทำให้ราคาหุ้นยืนอยู่เหนือระดับ สองร้อย ดอลลาร์อย่างแข็งแกร่ง ความสำเร็จของ Battlefield หก การเปิดตัว Battlefield หก ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นภาคที่มียอดผู้เล่นสูงสุด ในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์ช่วยกู้ศรัทธาแฟนเกมกลับมาได้สำเร็จ The Sims ห้า เริ่มมีการทดสอบระบบข้ามแพลตฟอร์มเต็มรูปแบบ ซึ่งคาดว่าจะสร้างรายได้มหาศาลในอนาคต มุมมองปัจจัยพื้นฐานราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้า ดอลลาร์ โดยมีนักวิเคราะห์ global จำนวน สิบแปด คนจาก ยี่สิบสอง คนให้คำแนะนำ Neutral ปัจจุบันหุ้นมีมูลค่า Market Capitalization สูงถึง ห้าสิบจุดเก้าสาม พันล้านดอลลาร์ มีค่า พี อี Ratio ประมาณ ห้าสิบเก้า เท่า โดยมีอัตราเงินปันผลเฉลี่ย ห้า ปีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ในปีงบการเงินไฟ สองพันยี่สิบห้า บริษัทระบุว่ารายได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ และในรายงานต่อ เอส อี ซี ระบุชัดว่า Digital Live Service and Other คิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมใน F Y สองพันยี่สิบห้า กำไรสุทธิแม้จะมีค่าใช้จ่ายด้านการตลาดและการพัฒนาเกมที่สูงขึ้น แต่ Gross Margin ยังคงอยู่ในระดับสูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สะท้อนถึงประสิทธิภาพการจัดการต้นทุนดิจิทัล มุมมองทางเทคนิคราคาหุ้น EA อยู่ที่ราวๆ สองร้อยสาม ดอลลาร์ โดยราคาหุ้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมามีแนวโน้มขาขึ้น ดูได้จากราคาขึ้นมาอยู่เหนือเส้น เอ็ม ยี่สิบ ห้าสิบ วัน โดยราคาหุ้นมาขึ้นแรงในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นราคาอยู่ในช่วง sideway ในกรอบ สองร้อยถึงสองร้อยห้า ดอลลาร์ ราคาอยู่ในช่วงโซนบนแล้ว นักลงทุนควรรอติดตามข่าวสารเกี่ยวกับซื้อกิจการ สัญญาณเทรดในโปรแกรม Trading View ได้สรุปข้อมูล indicator จากสัญญาณเทคนิคสามารถดูได้จาก ยี่สิบหก indicator มีทั้งหมด สิบสอง indicator ที่ให้สัญญาณซื้อ ส่วน indicator ที่ให้สัญญาณเป็นกลางมี สิบ indicator และที่เหลือที่ให้สัญญาณขายมี สี่ indicator ปัจจัยความเสี่ยง เอ็ม เอ Risk หากดีลการเข้าซื้อกิจการโดยกลุ่มทุน พี เอฟ ไม่เกิดขึ้นราคาหุ้นอาจร่วงลงได้ Execution Risk ความคาดหวังต่อเกมใหม่ อย่าง Battlefield และ Skate หากผลตอบรับไม่ดีในระยะยาวอาจกระทบรายได้ Live Services Competition การแข่งขันจากยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Take-Two ที่กำลังจะปล่อย จี ที เอ หก ในต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยสรุปหุ้น EA ถือเป็นบริษัทที่มีรายได้มั่นคง และกำลังอยู่ในช่วง เนื้อหอม จากการถูกขอซื้อกิจการ สำหรับนักลงทุนระยะสั้นคือการเล่นตามข่าว เอ็ม เอ ส่วนนักลงทุนระยะยาวคือการถือครองสินทรัพย์ที่มีลิขสิทธิ์เกมกีฬาที่ทรงพลังที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างที่เรานำมาแนะนำให้เพื่อนๆนักลงทุนรู้จักกัน ถ้านักลงทุนที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศสามารถลงทุนได้กับ SBITO หรือเข้ามาดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สไบโต ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม subscribe เพื่อรับการอัปเดตใหม่ๆ จากสบายโต